เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร กู้ภัย และมูลนิธิกระจกเงา ระดมกำลังกว่า 300 คนค้นหาเด็กชายสรวิศหมวกเหล็ก หรือน้องวิทย์วัย 2 ขวบ ที่หายตัวไปจากบ้านพัก ในตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหานาน 2 วัน กระทั่งเย็นวานนี้ พบร่างของน้องวิทย์ตกลงไปในร่องน้ำบริเวณป่ารกทึบ ห่างจากบ้านพักประมาณ 1.5 กิโลเมตร สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อย ศีรษะจมในร่องน้ำและสวมเสื้อลายการ์ตูน เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเด็กน่าจะถูกฆาตกรรมแล้วนำศพมาทิ้งอำพราง จึงได้ควบคุมตัวนายสนั่นแดงดงบัง ซึ่งเป็นตาของเด็กไปสอบสวนตลอดทั้งคืน ก่อนจะยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าหลานของตัวเองด้วยการบีบคอเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนนำไปทิ้งบริเวณป่ามะขามหลังบ้าน จากนั้นได้เคลื่อนย้ายศพหลานไปทิ้งที่ร่องน้ำในป่าอีกครั้ง ล่าสุดเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวตาของเด็กไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ